สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง My Classroom Channel กันอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาเล่าเกี่ยวกับชาดกอีกเช่นเคยค่ะ ในชื่อว่ามหาวาณิชชาดกนั่นเองนะ เมื่อครั้งพุทธกาลพวกพ่อค้าทั้งหลายได้จัดถวายทานแด่พระพุทธเจ้า และอุทิศให้รุกขเทวดา ซึ่งให้ทรัพย์สินแก่พวกเขา และกราบทูลเล่าถึงเหตุที่ได้ทรัพย์ที่ต้นไทรให้พระพุทธเจ้าฟัง พระองค์จึงได้ทรงนำอดีตชาติมาตรัสเล่าให้พ่อค้า ฟังวานิชทั้งหลายฟังว่า ในอดีตกาลที่ล่วงมาแล้ว มีพ่อค้าจากแคว้นต่างๆมาประชุมพร้อมกันในพาราณสีนคร โดยบรรทุกสินค้ามาจำนวน 500 เล่มเกวียน และได้เลือกพ่อค้าคนหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดให้เป็นหัวหน้า แล้วออกเดินทาง เมื่อไปถึงป่าแห่งหนึ่ง พวกพ่อค้าได้หลงอยู่ในป่าที่ไม่มีทั้งน้ำและอาหารนั่นเอง ต่อมาพวกพ่อค้าพบต้นไทรต้นหนึ่งดูเขียวชอุ่ม จึงได้เข้าไปอาศัยร่มเงาของต้นไทรนั้น เมื่อพิจารณาต้นไทรจึงพบว่า ทั้งลำต้น กิ่ง และใบ เขียวสดชื่นเหมือนมีน้ำอยู่ พวกพ่อค้าจึงปรึกษากันว่า ควรจะลองตัดกิ่งทางทิศตะวันออกดู เผื่อจะได้น้ำดื่มบ้าง เมื่อปรึกษากันเสร็จแล้ว พ่อค้าผู้หนึ่งจึงปีนขึ้นไปบนต้นไทรนั้น แล้วตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันออก สายน้ำพุ่งออกมาจากกิ่งของต้นไทร พวกพ่อค้าทั้งหลายพากันชำระร่างกายและดื่มน้ำกันอย่างสบายใจ พวกพ่อค้าทั้งหลายปรึกษากันต่ออีกว่าจะตัดกิ่งไทรอีก แล้วจึงตัดกิ่งไทรทางทิศใต้ ปรากฏว่ามีอาหารเลิศรสชนิดต่างๆไหลออกมา เหล่าพ่อค้าต่างดีใจและพากันรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้วจึงตัดกิ่งไทรทางทิศตะวันตกอีก เหล่าสตรีงามทั้งหลายก็ออกมาจากกิ่งนั้น พวกพ่อค้าต่างรื่นรมย์กับสตรีเหล่านั้นอย่างมีความสุข จากนั้นจึงตัดกิ่งไทรทางทิศเหนือ มีแก้วแหวนเงินทองของมีค่าไหลออกมา พวกพ่อค้าทั้งหลายพากันเก็บแก้วแหวนเงินทองของมีค่าบรรจุจนเต็มเกวียน500เล่ม หลังจากที่ได้สิ่งของที่ตัวเองต้องการถึง4ครั้งแล้ว พวกพ่อค้าปรึกษากันว่าจะโค่นต้นไทรนั้นเสีย ด้วยความคิดแบบนี้โง่เขลาแบบนี้ว่า น่าจะได้ทรัพย์สินมากขึ้นกว่าที่ได้มาถึง4ครั้ง พวกท่านอย่าคิดโค่นต้นไทรเลย เพราะการประทุษร้ายต่อสิ่งที่มีบุญคุณต่อเรานั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง หัวหน้าพ่อค้าเกวียนไม่เห็นด้วย จึงพูดห้ามปราม แต่พวกค้าไม่ยอมเชื่อฟังหัวหน้าพ่อค้าเกวียน ต่างพากันถือมีดถือขวาน จะเข้าไปโค่นต้นไทรนั้นให้ได้ ฝ่ายพญานาคราช ผู้ดูแลรักษาต้นไทรนั้น เห็นพวกพ่อค้าเหล่านั้นจะโค่นต้นไทร จึงสั่งให้นาคบริวารกำจัดพ่อค้าเหล่านั้นให้หมด ยกเว้นหัวหน้าพ่อค้าเกวียนเพียงคนเดียว พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสรุปว่า พญานาคราชในครั้งนั้นกลับชาติมาเกิดเป็นพระสารีบุตรในเวลานี้ ส่วนหัวหน้าพ่อค้าเกวียนผู้ที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภ และมีความกตัญญูรู้คุณในครั้งนั้น ก็คือตัวเราในเวลานี้ คติธรรมที่ได้จากเรื่องมหาวาณิชชาดกคือ โลภมากมักลาภหาย ควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่